ปังไม่หยุดเลยนะทุกคนสำหรับกระแสอุ๋งอิ๋ง fever นะครับล่าสุดนะครับรายการหม่ำโชว์ได้เชิญบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปออกรายการแล้วนะทุกคนแล้วก็มีสื่อเนี่ยมาดักรอที่ Workpoint เยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าตอนนี้กระแสอุ๋งอิ๋งเนี่ยมหาชนจริงๆนะครับเรียกได้ว่าหยิบจับอะไรเนี่ยก็เป็นกระแสไปหมดนะครับตอนนี้แค่ทำหน้านิดๆหน่อยๆนี่ก็เป็นกระแสแล้วนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับกระแสน้อง
สุดยอดเลยครับ ดังมากนะครับช่วงนี้ ต้องให้เขาเลยเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งในพศนี้นะครับ ต้องบอกว่ามาแรงจริง ๆ นะครับน้อง
ไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
สาวน้อยมหัศจรรย์เหมือนที่บอสโจว่าจริง ๆ นะครับ น้องตัวเล็กๆนะครับ ความสามารถล้นเหลือมากๆนะครับ
ใช่ครับสุดยอดเลยนะครับซึ่งอุ้มเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์บอสโจนะครับเมื่อเมื่อวานที่แล้วนะทุกคนอุ้มก็ถามบอสโจนะว่ามองเห็นอะไรในตัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแต่บอสโจก็ให้คำตอบกลับมาไม่ได้นะทุกคนว่ามองเห็นอะไรแต่ว่าเหมือนมันมีแวบหนึ่งนะครับที่บอสโจเนี่ยได้ได้รู้สึกได้นะทุกคนก็เป็นอะไรที่มหัศจรรย์เหมือนกันนะครับก็ติดตามน้องทุกฝีก้าวเหมือนกันนะครับวันนี้ก็มาในลุคแบบชุดคู่นะครับกับพ่อโจแล้วก็ทีมงานนะทุกคนก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามในรายการหม่ำโชว์นะครับ
สุดยอดเลย